เจ้าบ่าวเจ้าสาว แต่งงานอยู่กินกันแล้วมันอดไม่ได้ที่จะต้องเจอ ญาติพี่น้องเจอคนต่างๆที่เขาใกล้ตาย เราจะต้องบอกว่าไงบ้าง ถ้าเกิดว่าเขาไม่รู้เรื่องอะไรแล้วก็ทำบุญให้ถวายสังฆทาน แล้วก็บอกให้เขารู้ว่านี่ทำบุญอะไรมั่ง ถ้าเขาลืมตาอยู่มีพระมาก็บอกนี่นะ เอาบุญเอากุศลให้ อ่า ถ้าเกิดว่าเขาหลับตาแล้วเราก็บอกว่า อ่า ยูกยาอาศัยไม่ได้แล้ว ก็อาศัยเหลือแต่บุญเหลือแต่กุศลนะ นึกถึงความดีไม่ต้องห่วงอะไร นึกถึงพระอรหันต์ ให้ท่องสวดมนต์ว่าสัมมาอรหัง สัมมาอรหัง จิตใจนึกถึง บุญนึกถึงขันข้าว นึกถึงปิ่นโตที่เราได้ใส่บาตรไป เราก็จะได้ เขาก็จะได้นึกถึงบุญ เราเรียกว่าเราส่งเขา หรือเราจะบอกเขาว่า ความเจ็บก็ส่วนความเจ็บ ไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยว อย่าไปคิดว่าทำกรรมอะไรมา หรือ กายก็ส่วนกาย ความเจ็บก็ส่วนความเจ็บ ไม่ต้องไปนึกถึง จะไปให้เขานึกถึงกรรมอะไร ให้นึกถึงการปล่อยวาง นะ เราก็พูดในเรื่องที่ดีๆ มีดอกไม้ใส่มือ หรือจตุปัจจัยก็ได้ <coughs> ทางที่ดีคนที่จะมันต้องมีดอกบัว ดอกบัวเพื่ออะไร เพื่อเขาจะได้ไปไหว้พระเกศแก้วจุฬามณี ส่วนมากคนตายแล้วเขาก็จะไป เอาดอกบัวนี่แหละไปไหว้พระเกศแก้วจุฬามณีที่อยู่บนสวรรค์นู่น ซึ่งเป็นอัฐิของพระพุทธเจ้า <coughs> เป็นพระโมลีพระพุทธเจ้า เราควรที่จะต้องมีความเข้าอกเข้าใจเรื่องนี้ อย่าไปโวยวาย หรือว่าเขาถ้าจะหลับทำท่านั้นหน่อยเราก็ไปตกอกตกใจไม่ได้ เสียงต้องเงียบไว้ ทำให้ผู้ตายเนี่ยมันมีความกังวล มีความห่วงใย ฉะนั้นก็จะต้องมีความรู้มีความเข้าใจตรงนี้ด้วยนะ เจริญพร